ใสเลยใช่ไหมฮะ เห็นไหม ต้องมานะครับที่นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ต้องบอกว่าใครที่ อยากจะมีผิวที่สดใสเปล่งปลั่งมากขึ้นเนี่ยต้องมาที่นี่เลยนะครับผม Bujeong Aesthetic นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ให้คุณนั้นมาเปิดคอร์สแล้วก็ทำทรีทเมนต์ต่างๆ ได้ที่นี่เลยนะครับผม เอาล่ะแฟนคลับกันนภัทรสนใจไหม เสียงเบามาก อากาศหนาวเหรอพูดไม่ออกเหรอฟันออกปาก ซื้อแล้วเหรอ ซื้ออะไร ซื้อคอร์ส ซื้อคอร์สแล้วก็ขับรถจากกรุงเทพมาทำที่นี่ นะครับก็ต้องบอกว่าที่นี่เป็นสาขาที่เพิ่งเปิดที่โคราชเป็นสาขาแรกใช่ไหมฮะแล้วก็คิดว่าอนาคตคงจะเปิดอีกหลายๆสาขาเลยนะครับผมก็ให้คนได้มีโอกาสได้มีทางเลือกที่ดูแลหน้าของตัวเองนะครับผมใบหน้าที่หลากหลายมากขึ้นนะครับผมเอาละฮะมาถึงเวลาของเพลง Dance กันแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายคนคงรอ Dance กันอยู่หรือเปล่าแฟนคลับผม <laughs> Dance กันไหวหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวผมจัดให้เลยมา
ไม่เปิดไหมเนี่ย
Yes! เอาปรบมือตามจังหวะกันนะครับทุกคนมา
You know who it is, baby. 2010. Jack Ryder. Yeah. Right here. Mr. Chin Chin what?
Yes!
We're about to bring the roof down. You know how we do it. Here we go.
ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้น เธอต้องรู้อะไรที่สำคัญกว่า เมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้ว ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอ แต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอละเพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่รู้ฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ก็อยากจะถามเธอ บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง เธอฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้น ฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ถึงไม่ได้ในคืนที่สอง ฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเรา ให้มันสำคัญ ที่สุดเลยเพราะเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะถามทุกๆคนเลยว่า บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง เธอฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ขอเสียงคนน่ารักหน่อยได้ไหมครับ บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง เธอฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง เธอฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 ร้อยล้านครั้งก็ยอม ต่อกันดีกว่ามาขอดูจังหวะหัวใจทุกคนหน่อยได้ไหมครับผมอ่ะ Yeah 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 อยู่ใจก็ตึกตักก็เพราะเธอมันน่ารักอยู่ก็สักพักอยู่ให้ผมรักรักรักอยู่ก็มาใกล้คงไม่ปล่อยไปง่ายง่ายส่งสัญญาณมาหน่อยได้ได้ได้ป่ะ ลวดลายร้อนแรงแสงในทุกคน ยิ้มเธอพุ่งชนเข้าทันทีที่พบเธอ โยกที่ย้ายที่เล่นเอาที่ฉันสั่น อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอ แกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย จะรักหรือจะหลอกก็รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยแต่แรงแค่ไหนบ้างตอนแรกที่ใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นเป็นจังหวะ แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะ ก็เธอไม่ต้องมาอายล่ะก็แค่อยากรู้จังหวะไหนเขาจับได้ไหมล่ะก็ให้ขอจับจังหวะว่าชูโนไอวอนคิดเหมือนกันหรือเปล่าล่ะส่งสัญญาให้เราทราบได้ป่ะ เฮ้เฮ้ ได้ใจได้ใจรู้ไหมเธอได้ใจ เอาใจฉันไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ได้อีกได้อีกยิ่งโดนใจได้อีก อย่าปล่อยลีลาหลุดลายล่องลอยไม่ชัวร์แกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย จะรักหรือจะหลอกก็รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเต้นแรงแค่พร้อมๆกันมันแรงในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะ แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง มันแรงในใจฉันเต้นแบบนี้แต่ฉันว่า น่ารักที่สุดก็ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะ แล้วเธอล่ะเอ้า น่ารักมากๆขอเสียงให้ตัวเองหน่อยครับ วันแรกในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะ แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณ สาวๆที่น่ารักด้านข้างด้วยนะ ด้านหลังด้วยนะ ด้านหลังน่ารักมากๆนะ ขออนุญาตเช็ดเหงื่อสักครู่หนึ่งนะครับผม ต้องขอบคุณนะวันนี้นะฮะทาง Bujeong Aesthetic นะครับผมที่ให้เกียรติผมมา ร่วมงาน Grand Opening ในค่ำคืนนี้แล้วก็จะบอกว่า รู้สึกอบอุ่นมากๆและก็ดีใจที่ทุกคนนะครับผมแบบว่ามา มีความสุขร่วมกันมาร้องเพลงร่วมกันมากรี๊ดมาเต้นด้วยกันวันนี้นะครับผมก็ จะบอกว่าดีใจครับแล้วก็ ขอฝากแล้วกันนะครับผมฝาก Bujeong Aesthetic นะครับผมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้คุณได้ มาดูแลใบหน้าของคุณให้สดใสเปล่งปลั่งอ่อนเยาว์ขึ้นแล้วกันนะครับผม เอาละ แป๊บนึงผมหายใจก่อน คุยไปก่อนนะ ชาวโคราชชอบฟังเพลงลูกทุ่งปะ ชอบเหรอ เอ้ยเจ๊ ชอบทุกการที่พี่กันร้องอ่ะ ต่อหน้าพี่กันไง พอพี่กันไม่อยู่นะ อุ้ยเดอะสตาร์11น่ารักมากเลยเมื่อคืนเนี้ย ไหนใครดูเดอะสตาร์11บ้างฮะ โอ้โห in trend มากมีกล่องแล้วด้วยเหรอ ผมยังไม่มีเอ้ยของผมมีแล้วเหมือนกันนะฮะก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับเดอะสตาร์11นะครับทุกวันเสาร์ สองทุ่มยี่สิบ นะทางช่องวันเท่านั้นนะครับผมก็จะบอกว่า ปีนี้ก็มีอะไรที่หลากหลายมากขึ้นแล้วก็แต่ละคนก็แบบว่ามีพัฒนาการที่ดีมากขึ้นนะครับแต่ว่ายังไงก็คงจะสู้เดอะสตาร์6คนนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม เมื่อกี้เห็นบอกว่าชอบเพลงลูกทุ่ง มีคนเหมือนกันด้วย เฮ้ยมีด้วยเหรอ หุยหายากนะหล่อน่ารักขนาดนี้เนี่ย แต่ไม่หล่อเท่า จริงเหรอ แต่ไม่หล่อเท่ากันเมื่อกี้เห็นกัดฟัง นะฮะ ผมเนี่ยจะบอกว่าจริงๆแล้วที่ผมมีแฟนคลับหลายๆคนที่แบบว่า มากขนาดนี้แล้วก็ตามนภัสไปทุกที่เนี่ยเพราะว่าผมมีคาถาดี เป็นคาถาที่พอเราผมเป่าไปทีไรนะฮะ คนรักคนหลงตลอด ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะลองเป่าให้ดู โอม จะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเพร ทั้งที่อยู่โรงงาน ขอบคุณมากครับผม ลองได้แค่นี้ครับผมลองมากกว่านี้เดี๋ยวโดนจับลิขสิทธิ์ครับผมครับ เอาละครับผมก็มาถึงเพลงสุดท้ายแล้วนะครับผมวันนี้ก็ขอให้ทุกคนได้มีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้ทุกคนได้ ดีใจแล้วก็ให้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Bujeong นะครับผมเอสเธติกกันเยอะๆแล้วกันนะครับผมเป็นนี้ฮะมอบกับทุกคนครับผม ดนตรีผิดครับ โอ้ มาแล้วเพลงนี้มาแล้วเพลงนี้มาแล้ว เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับเจ้าวันนี้ขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งามเฮ้ก็เลยเก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอออยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา มา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอก พิธีกรมาเต้นข้างหน้าเลยมา ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะโอ้ เอาแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ ใจคงขาดวิวกลัวเธอก็ซิ่วเพราะมีมือดีโฉบไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังมีไว้ก่อนและดีนะ เอาเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้ เยี่ยมมากเอาแต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เอา one two three ป่ะฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษาโห ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า เอาฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ เอามาเซิร์งหน่อยเซิร์งหน่อยป่ะ โอ้โห MC เต้นเกินค่าตัวมาก เอาเบอร์โทรอื่นอาจจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า one two three ป่ะฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ เอาเบอร์โทรอื่นอาจจะได้ยิน แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจมาเต็มเหนียวเต็มเหนียวมา ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย ขอบคุณมากครับผมขอบคุณคร
ขัอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณกันนภัทรค่ะ
บ ครับ
มันจริงๆนะคะ
โอ้ตายตายตาย
โอ้ค่อยๆขึ้นกันค่อยๆขึ้นกัน
คืออยากขึ้นมาหากันมากรีบสับบันไดขึ้นมาเลยนะคะ
จริงๆไม่ได้กลัวเลยทีแรกกลัวบันได
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
โอ้โหเมื่อกี้เต้นมันมากอ่ะ
มันใช่ไหม
ขอถาม
ใช่ครับ
มันอยู่คนเดียว
คำถามหนึ่งได้ไหมคะ
นะฮะ
แดนเซอร์สองคนของเราเนี่ย
ฮะ
ผู้ชายใช่ไหมคะ
ผู้ชายครับ
ใช่ใช่ไหม
คือมันเป็นการแสดงเป็นการแสดง
คือขึ้นมาตอนแรกอะเท่นะ อ๋อเหรอ
อ๋อเป็นการแสดง
คือถ้าเพลงที่แบบว่าลูกทุ่งโจโจงเงี้ยเขาก็จะแบบสุดเลย
แต่เมื่อกี้เขาอย่างนี้เลยนะ
นั่นไงคือมันเป็นลายที่แบบว่า
อ๋อโอ้อ้าว
ใช่ป่ะ
หนักกว่าแดนเซอร์อีก
อ่า แดนเซอร์แค่เบานี่เกินแล้ว
นะคะ
แล้วก็ไม่บอก
นะ
เออ
ผมไง
ไม่คือตอน
อ๋อ
จะได้ไม่ต้อง
แรกขึ้นมา
เดี๋ยว
จ้างแดนเซอร์มา
แป๊บนึงอะไรติดหน้าคะ
ขอบคุณมากฮะ
คือ เธอ
ติดมานานยังเนี่ย
ตอนเธอหันไปอิ่มละไมกับสิ่งที่เกิดขึ้นเธอได้ดูภาพด้านหลังบ้างหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกอดูนะเทปเขาอัดไปละ
ฉันสวยใช่ไหม
เอ้ยสวยการดูแบบมีความสุขมากจริงๆ
สิ
ครับผม
ตอนนี้นะคะอยากจะถามกันว่ามีผลงานอะไรให้กับแฟนๆได้ติดตามบ้างไหมคะ
ครับผมตอนนี้ก็มีผลงานกำลังถ่ายทำละครอยู่ฮะเป็นละครทีวีเรื่องบัลลังก์เมฆนะครับผมซึ่งจะ
อืม ค่ะ
on air ทางช่องวันประมาณอีกไม่กี่เดือนที่ถึงนี้นะครับผมได้ดูกันแน่นอนใช่ครับผม
ค่ะ
ได้เตรียมตัวดูกันแน่นอนนะคะแต่ว่า
รับบทเป็นปรกในเรื่องนะครับผมเป็นปรกครับ
เป็นใครนะคะ โปรกนะคะ
เป็นลูกพ่อเกื้อ
เหนื่อยมากเลยอะค่ะก็เลยรู้สึกแบบเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เป็นอะไรกันเหรอคะ คือเกิดอะไรขึ้น ขอทิชชู่
อิดใช่ไหมคะอิดใช่ไหมคะ
จะเอาก็บอกสิคะมีเป็นกล่อง
ไม่
เอา
พี่จาไม่ใช่
แหม
ฮะ
เขาอยากได้อันนั้น
ผมชอบพิธีกรวันนี้มากเลยฮะ
ใช่ไหม
ครับเขาดูแบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเสน่ห์มากนะครับผมมีเสน่ห์
มีเสน่
แล้วชอบไหมคะ
ห์
ชอบเสน่ห์ครับผมชอบเสน่ห์
ฟังนะฟังนาริตาชอบแค่เสน่ห์ นะ
ได้ยินแล้วไม่ต้องย้อนก็ได้ไม่ต้องอะไรเยอะแยะ
อ่า <laughs> อ่า
ไหนๆนะคะวันนี้กันนะคะมามอบความสุขให้เราขนาดนี้นะคะแน่นอนว่าทางประธานกรรมการ
ค่ะ
Bujeong Aesthetic ประเทศไทยค่ะก็มีของที่ระลึกนะคะมอบให้กับกันด้วยค่ะขอเรียนเชิญคุณวรกรภัทรายานันท์ค่ะขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับกันนภัทรค่ะ
ของที่ระลึกค่ะ เชิญเลยค่ะ
เมื่อสักครู่คุณวรกรของเรานะคะขาขยับตามเพลงเลยทีเดียวนะคะ
มันจริงๆนะคะขึ้นที่ไหนมันที่นั่น
เผอิญติดสูตรอยู่เลยเต้นกับกันไม่ได้นะคะ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทั้งคุณวรกรภัทรายานันท์นะคะประธานกรรมการ Bujeong Aesthetic ประเทศไทย
ค่ะ
รวมไปถึงกันนภัทรของเราด้วยขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะมอบช่อดอก เดี๋ยวมีมอบช่อดอกไม้อีกหนึ่งช่อนะคะช่อใหญ่โตอลังการมาก
แน่นอนนะคะว่า วันนี้กันก็มาพร้อมกับของรางวัลพิเศษของกันด้วย
ใช่ค่ะ
แต่จะเป็นอะไรและจะได้ไปครอบครองยังไงนะคะสามารถติดตามกิจกรรมกับทาง Bujeong Aesthetic ได้ทาง Facebook ค่ะเพราะว่ากันเตรียมของรางวัลพิเศษให้แต่ว่าอาจจะต้องแข่งขันกันสักนิดนึงขอบคุณกันมากๆนะคะ
ค่ะ